สวัสดีครับ FC ช่องอาจารย์เปี๊ยกกรรไกรคู่นะครับ นี้วันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 2567 นะไม่ได้ทักทายกันนานมากเลยช่วงนี้ ยุ่งมากครับ ก็จะขอประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวสักนิดเนาะ ช่วงนี้การ บริการ ออกแบบความหล่อหรือว่าตัดผมลูกค้าที่หน้าร้านก็ยังบริการอยู่เหมือนเดิมนะตอนนี้อยู่ที่อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ส่วนการเรียนการสอนนะครับช่วงนี้ก็ขอเบรกไว้ก่อนนะครับไม่มีเวลาแล้วรู้สึกว่าตัวเองเริ่ม ถึงจุดอิ่มแล้วหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนาะอาจจะมีบ้างรับสอนปีละรุ่นอะไรเงี้ย นะครับ คือถ้าท่านใดต้องการอาชีพจริงๆนะติดต่อที่อาจารย์เปี๊ยกมาได้ นะครับเรียนก็จะอาจจะเปิดสอนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ จันทร์ถึงศุกร์นี้คือไม่มีเวลาแล้วนะครับตัวเองก็ มีภารกิจเยอะขึ้น นะครับ ก็เห็นหายห่างหายกันไปนานก็ไม่ได้ทักทายกันก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงทุกๆท่าน นะครับต่อสู้กับ การดำรงชีวิตที่เป็นอยู่ ของอาชีพช่างตัดผมหรืออาชีพอื่นก็แล้วแต่นะครับ ช่างตัดผมที่อาจารย์เปียกอยู่ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าจะเป็นอาชีพสุดท้ายแล้วล่ะนะเพราะว่าอยู่มานี้ก็ครบ30 ปีแล้วสำหรับที่เป็นช่างนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับช่างใหม่ๆทุกท่านนะครับว่า ทุกวันนี้มันการแข่งขันสูงมาก นะครับก็ขอให้พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆอย่าหยุดการพัฒนาอย่าหยุดการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับ สำหรับช่างตัดผมเนาะอย่าไปมองเปรียบเทียบกับคนอื่น ให้มองตัวเองเป็นหลักนะครับ ให้ดูที่ตัวเองว่าตัวเอง พอใจในสิ่งตัวเอง ตัดไปยัง ตัดให้ลูกค้า นะครับให้ดูลูกค้าว่ากลับมาไหม ให้เช็คตัวเองตลอดเวลาหมายถึงว่าคือพัฒนาตัวเองตลอดนะครับอย่าหยุดนิ่งอย่าหยุดนิ่งอย่าหยุดกับที่ เปิดรับสิ่งใหม่ๆนะครับในช่อง YouTube มีหลากหลาย นะครับทรงใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็อย่าหยุดการเรียนรู้กันทุกคน เนาะก็คิดถึง FC ทุกท่านนะครับ ก็ขออวยพรทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นช่างในเร็ววัน มีอะไรก็ ID Line สอบถามนะครับ 0830630545 เบอร์เดิมนะครับอาจารย์เปี๊ยกกรรไกรคู่ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ที่เดิมนะครับ ก็เรื่องเรียนนะครับช่วงนี้ก็อาจจะขอพักก่อนเนาะขอพักการเรียนการสอนก่อน เหนื่อย นะอายุเยอะขึ้นแล้วอยากรีแลกซ์แล้ว นะครับก็อาจจะไปใช้ชีวิตสักพักแต่ว่าก็ยังอยู่ร้านอยู่นะครับก็คิดถึงก็มาหามาเยี่ยมเยียนได้นะครับยินดีต้อนรับที่อำเภอท่าปลาเนาะหน้าหนาวน่าเที่ยวมากๆช่วงนี้เป็นหน้าทุเรียนทุเรียนก็เริ่มน้อยลงแล้วทุเรียน นะครับท่านใดสนใจก็ มาเที่ยวได้อำเภอท่าปลานะครับเป็นอำเภอเล็กๆอำเภอที่สงบน่าอยู่ผู้คนน่ารักนะครับ ท่านใด ผ่านมาก็ ID ไลน์มาสอบถามกันมาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขทุกท่านนะครับสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองตื่นมาเช้านี้ ให้มีรอยยิ้มทุกท่านนะครับขอให้โชคดีเฮงๆตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ